ท่านผู้ชมครับ ในช่วงโควิดแบบนี้ออกไปข้างนอกก็ไม่ปลอดภัย อยู่บ้านเฉยๆก็น่าเบื่อใช่ไหมคะ ไม่รู้จะทำอะไรดี ลองมาร้องเพลงที่แอป StarMaker สิครับ ปลดปล่อยความเป็นนักร้องในตัวคุณ ซึ่งมันจะเป็นแอปร้องคาราโอเกะออนไลน์ มีเพลงมากกว่า สาม ล้านเพลงให้เลือกร้องฟรี จะเพลงสากล เพลงลูกทุ่ง เพลงญี่ปุ่น เพลงอนิเมะที่ชอบก็มีให้เลือกหลากหลายครับ ในส่วนของฟังก์ชันก็จะมีฟังก์ชันร้องคาราโอเกะครับ เลือกเพลงตามที่ต้องการครับ จะเลือกร้องแบบโซโล่หรือแบบคู่ก็ได้ตามใจชอบ แถมยังสามารถปรับแต่งเพลงที่จะร้องได้ด้วย มีเอฟเฟกต์หลากหลายให้เลือกใช้งาน ทดลองฟังสักช่วงหนึ่งดูครับ
หมดชีวิตให้เธอเท่าไร จะไม่รับรู้เลย
แต่ถ้าอยากได้บรรยากาศร้านคาราโอเกะก็มาที่ฟังก์ชันปาร์ตี้ครับ สามารถร้องแบบโซโล่หรือร้องแบบ duet ก็ได้ ซึ่งจะสร้างบรรยากาศเหมือนอยู่ในห้อง เค ที วี จริงๆ แถมยังมีห้องกิจกรรมให้หลายคนพูดคุยออนไลน์แบบเรียลไทม์ได้ และฟังก์ชันครอบครัว ที่นี่คุณสามารถหาเพื่อนที่ชอบร้องเพลงเหมือนกันได้ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS บน Google Play Store หรือ App Store เอาไปเลย ห้า ดาวครับ แอปดีขนาดนี้ หรือจะโหลดด้วยลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ สะดวกกว่ามาก อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับ แอป StarMaker สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันได้ Minecraft ฮาร์ดคอร์ อี พี ที่ ยี่สิบสอง แล้วผมนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Star Trader ผม นี่คือจุดที่สูงที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้และ ส่วนตรงนั้นเหรอ มันคือคลิปเป็นคลิปผู้ชมนะ มันคือจุดทำ achievement เฉยๆเนี่ยนะ ผมแค่มาเปิดคลิปตรงนี้เฉย เออเดี๋ยวขอลงไปก่อนนะ จึ๊บ นี่ครับ นี่ จึ๊บ ยังไม่ได้กางปีกเลย ปึ๊บ นี่กางปีกเรียบร้อย ปลอดภัยผมนั้นจังหวะนี้ เราเข้าไปในนี้ซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ชึบ ดูผึ้งน้อยของเรากันครับนะ มันอยู่แบบว่าตอนนี้ โอ้โห ดูเหมือนว่า เอ้ยเดี๋ยว ยังตอมดอกไม้อยู่ตัวนึง โอเคนะ ยังอยู่ครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการขยายพันธุ์มันแบบเรื่อยๆแหละ ตอนนี้คือตอนนี้มันอาจจะยังไม่เยอะมาก แต่ในอนาคตมันจะเยอะกว่านี้แน่นอน เพราะว่ารังมันก็ <laughs> มีเยอะมากเลยนะ โอเค หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับนะ เราได้ทำการสำรวจสถานที่ใหม่กันนั่นก็คือของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด นั่นเองครับ หรือคือถ้ำและหน้าผาหรือภูเขาอะไรพวกนี้แหละนะ อยู่บริเวณแถวนี้ครับ แต่มันมีอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยมากครับ นั่นก็คือบริเวณแถวนี้ครับ เนี่ย มัน มันมืดอะ เวลาผมซูมเข้าไปอะ มันคืออะไรกันแน่ครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าที่แน่ๆคือผมเห็นเป็นไบโอมทะเลทรายและไบโอมอะไรสักอย่างสีเขียวๆ ซึ่งมันใกล้เคียงกับไบโอม jungle มากครับ ผมอยากไปดูครับว่าแถวนี้มันมีอะไร ทำไมมันแปลกๆเหลือเกินนะ และก็ตามนั้นครับผมนะ ใน อี พี นี้เราจะไปสถานที่นี้กันครับ โดยใช้ Nether Link พาเราไป โอเค มา อย่างแรกเลยครับ ไปเอา obsidian กัน โอเค สถานที่ผมจะไปนะ มันจะเป็นบริเวณแถวๆ biome jungle หรือไม่ก็ biome ทะเลทรายครับ ซึ่งแน่นอนครับ ระหว่างที่ผมไปนี่ผมก็จะไปเอาต้น jungle มาปลูกแถวๆนี้ด้วยให้มันดูคล้ายๆกับต้นมะพร้าวอะไรประมาณนั้นเลย คือผมเห็นสถานที่ตามต่างประเทศต่างๆ แล้ว เห็นเขาปลูกต้นมะพร้าวตามริมถนนคือมันให้บรรยากาศที่แบบสวยงามมากครับไอเดี๋ยวทาง Nether ไปอยู่ตรงนี้ แล้วต้น jungle ครับก็เป็นหนึ่งในต้นไม้ที่แบบมันดูเหมือนต้นมะพร้าวอ่ะเออโอเคมาที่ Nether ครับมาเข้าไปในนี้เลยชึบรอมันหมุนติ้ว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 ครับนะชึบอืมมาที่ Nether โอ้โหเกิดอาการ lag เล็กน้อยเฮ้ยเดี๋ยวนะมาปุ๊บก็ได้ยินเสียง ghast เลยโอ้โหอยู่ด้านล่างเราจะไม่ยุ่งกับมันครับถือเลี้ยวมาตรงนี้นิดนึงโอ้โอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นมาโอเคประมาณนี้น่าจะดีแล้วจะตั้งตรงไหนดีวะเดี๋ยวขอหาบล็อกทำให้มันยื่นออกมาไปก่อนแล้วกันชึบโอเคมาเอา stone brick มาชึบเดี๋ยวตรงนี้ไปไม่ได้ magma cube ขวางทางไว้อยู่โอเคมาต่อมาตรงนี้ชึบโอเคตรงนี้เป็น Nether Link ปั๊บปั๊บ obsidian ก็วางไว้ตรงนี้ครับส่วนตรงนี้ก็เป็นกำแพงกันตกครับนะชึบประมาณนี้น่าจะได้มั้งเดี๋ยวขอลองนับดูก่อนนะเอ้ยเดี๋ยวต้องอีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งจึ๊บจึ๊บโอเคประมาณนี้แล้วก็วางประตูลงไปวางเป็นกำแพงนี้ปั๊บเรียบร้อยครับ Nether Link ปั๊บอืมผมคิดว่าน่าจะพอดีนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพิกัดประมาณสี่ร้อยบวกกว่าพอดีและมันก็อยู่ตรงทิศใต้ด้วยน่าจะไปถึงไม่ไม่ใกล้เคียงก็เกือบเกือบถึงโอเคดูสิเรามันโหลดครับอ้าวใช่เลย ถึงพอดีเลยใช่ไหมโหผมว่าใช่อ่ะไหนลองเปิดแมปดูสิโอ้โหเกือบไม่ถึงอะเนี่ยเกือบไม่ถึงครับผู้ชมนะผมนึกว่าจะมาโผล่อยู่แถวๆนี้เลยก็แถวๆนี้มาโอเคอย่างนั้นก็ถึงครับเอ๊ะเดี๋ยวนะเหมือนสังเกตอะไรบางอย่างเฮ้ยพีระมิดนี่เดี๋ยวลองไปดูที่นั่นก่อนครับเผื่อจะมีของดีๆที่ซ่อนอยู่โอ้โหเกิดอาการแหลกนิดนึงพีระมิดนี้มีอะไรผมหวังว่ามันจะมี Enchant Golden Apple นะเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่มีไอเทมนั้นเลยเดี๋ยวนะมาปุ๊บก็ตัดต้นไม้เลย <laughs> โอ้โหมาเอาเคลียร์ทางออกก่อนดูสิก็พีระมิดเหมือนเดิมศิลปะหน้า creeper แล้วก็บล็อกเทอราคอตตาต้องขุดบริเวณตรงนี้ก่อนโอเคจากนั้นก็ขุดลงไปครับมาเปิดแสงให้มันสว่างขึ้นอันนี้อย่าครับอันตรายครับตรงนี้มีบล็อก ที เอ็น ที อยู่ด้านล่างทุบออกฮึบโอเคเรียบร้อยแล้วก็ถมไปครับส่วนเกินปั๊บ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 ทึบทึบดูซิมีอะไรเฮ้ยดีจังวะ Enchant Golden Apple โอเคเก็บเข้ากล่องเลยครับตอนนี้เอาไว้ทำ achievement ครับมาส่วนนี้ก็เอามาเหมือนกันแล้วก็เกราะม้าสีเอ้ยไม่ใช่เกราะม้าเหล็กเออไม่ใช่สีมันเป็นเหล็กเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบมาผิดกล่องสีม่วงห้ามหยิบมาหยิบได้เฉพาะสีแดงหรือไม่ก็สีเหลืองเออมันเป็นกล่องเก็บของชั่วคราวโอเคตึบตึบมาดูซิมีอะไรอีกมีทองว่ะอือหือเนื้อเน่าไม่เอาครับแถวบ้านเยอะเฮ้ยอ่านสำคัญมากนี่แล้วก็อ่านอีกอือหือเนี่ยล่ะมรกต โอเค อย่างนั้นก็ได้ของดีอยู่ มันดีตรงที่ว่ามันมี R เนี่ยแหละ ผมหาในโลกร้อยวันไม่เคยเจอเลย ปั๊บ โอเค เรียบร้อยจดเสร็จ เอ๊ะ อะไรวะ ต้นอาเซเรีย อี พี ที่เราก็เจอบ่อยนะ แต่มาคราวนี้ก็เจออีกแล้ว โอ้โห ดูสิ มีอะไร มันน่าจะมีปากถ้ำอยู่แถวๆนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดต้น ผมว่าที่นี่ไม่ธรรมดา เฮ้ย แต่ก่อนจะมาสำรวจตรงนี้ขอไปสำรวจที่อื่นกัน เอาแถวนี้ดีกว่า โห เป็นป่าไผ่ที่ดีมากครับตรงนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ ต้น jungle มันแปลกๆ ทำไมมัน มันดูโล่งๆ ผมคิดไปเองหรือเปล่าวะ jungle มันดูโล่งขึ้นครับ ของเดิมนี่คือแบบรกรุงรังมาก ไอ้พุ่มไม้ต้นโอ๊กเล็กๆตรงนี้คือแบบมันกระจัดกระจายมากครับ คือมารอบนี้คือแบบโล่งมากครับ รู้สึกได้เลยว่ามันโล่ง เอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย หมีแพนด้านี่ หืม น่ารักจังเลย โอ้อยากจับไปเลี้ยงจัง ถ้าจะจับไปเลี้ยงมันต้องมีเชือกใช่ไหม ผมยังไม่มีเชือกเลย <laughs> เออ เดี๋ยวไว้มาจับแล้วกัน ปลาไผ่ ปลาไผ่ก็เยอะเหลือเกิน เอ้ย เดี๋ยวแพนด้า แพนด้าสามตัว โอ้ย แพนด้าสามตัวว่ะ โอ้โห เท่านี้ผมก็สามารถลากกลับมันไปผสมพันธุ์ เอ้ย แมว แมวคล้ายเสือดาวครับ ตัวเมื่อกี้ นี่แพนด้าสามตัวเลย โห อยากจับไปเลี้ยงว่ะ แล้วก็ตัดต้น jungle พวกนี้ได้ให้มัน drop ต้นกล้าออกมา โอ้ เดี๋ยวนะ นี่ Lush Cave อือหือ สวยป่ะ ลองลงไปดูหน่อยสิ ลองลงไปดูหน่อย ดูซิมีอะไร อือหือ มันก็เหมือนที่อื่นๆนะ แต่ดูหน่อยว่าเผื่อมันมีเอกลักษณ์ของมัน ดูซิ โอ้โห กว้างอยู่นะ กว้างมาก มี Enderman หนึ่งตัว ไม่มี monster ใช่ไหมแถวนี้ เฮ้ย แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ตัว ต้นไม้ แถวนี้น่าจะมี Axolotl สักตัวหน่อยนะ ให้จับกลับบ้านหน่อย ดูซิมีถังน้ำไหม เอ้า ถังน้ำไปไหนวะ หรือว่าอยู่ในนี้ฮึบ อ้าว ไม่มีถังน้ำ มีแต่นม โอเค เอานมมาก่อนก็ได้ มาตักน้ำ จะว่าไปไอ้ดอกชมพูนี่มันคืออะไรมะเนี่ย เดี๋ยวลองปีนขึ้นไปเก็บก่อน ดูซิมันคืออะไร อ้าว เอ้ยเดี๋ยว drop เป็น item ไหมเอ้ย เป็น item อยู่ เป็น item อยู่ ดูซิคืออะไร ดูซิ spore blossom เป็นสปอร์เหรอ มันเกี่ยวกับการแพร่พันธุ์อะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ย โอเค สำรวจต่อครับ เผื่อจะเจอแพนด้าสีน้ำตาล อ้าว เดี๋ยวเจอ jungle pyramid ดูซิมีอะไร อยากได้ golden enchant apple อืม เอาไปหลายๆอันครับ อยากได้สักสองสามอันนะ ตอนนี้มีแค่อันเดียวเอง ทางเข้าอยู่ไหนวะ อยู่นี่เนาะ เออ โอเค มาดูซิ นี่สวนรหัสก็ตึ๊บ ตึ๊บ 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 อ่า ใช่ไหม <laughs> โอ้โห เกือบ เกือบแล้ว ช่างมาเถอะ มา ดูดิ ในนี้มีอะไร โอ้โห ไม่มีของที่อยากได้ กลับ หลบได้จ้า ดูซิ ในนี้มีอะไร โห เพชร <laughs> โอ้โห ของที่ดีสุดเท่าที่เคยเจอมาเลยนะ มา เก็บมาครับ โอ้โห ไม่คิดว่าจะเจอเพชรใน jungle พีระมิด ปกติจะเกลือตลอด อือหือ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมันกว้างผิดปกติ เดี๋ยวดูซิมันคืออะไร อันนี้ sparse jungle เป็น jungle กระจายเหรอ ก็คือต้นไม้มันหนาแน่นน้อยกว่า biome jungle ที่อื่นๆ มากๆ แถวๆนี้ โอเค ก็เป็นว่าเป็น biome ที่สวยมากครับตรงนี้ อะไรเนี่ย ยู เอฟ โอ เหรอ ยู เอฟ โอ ดิน ไหนๆก็บินเล่นมาตั้งนานแล้ว ขอตัดต้นนี้ก่อนแล้วกัน จะได้เอาต้นกล้ามันด้วย โอ้โห กว่ามันจะ drop ต้นกล้ามา เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ไปหาแพนด้าก่อนแล้วกัน อยากเจอแพนด้าสีน้ำตาลน่ะ ดูสิ เดี๋ยวนะ เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง เอาวัว ไม่ใช่แพนด้า ดูสิ โอ้โห เดี๋ยวนะ สวยจังตรงนี้ นี่คือถ้ำหินย้อยครับผู้ชมนะ โอ้โห สวยอยู่นะ และภายในถ้ำหินย้อยก็มีถ้ำ Lush Cave ในนั้นมีซอมบี้หนึ่งตัว ไม่เป็นไรครับ กำจัดได้อะปักไฟหน่อยแล้วกัน ไม่หล่นใส่หัวนะ น่ากลัวตรงนี้ หล่นทีคือเจ็บมาก โอ้ แอ็กโซลอโตสีชมพู แถวบ้านมีแล้วจ้า ถ้าเจอสีม่วงนะ <laughs> ถึงมันจะมีโอกาสก็เถอะ โอเคครับ หลังจากบินสำรวจมาสักพัก ผมได้ตรัสรู้แล้ว แพนด้าตัวสีน้ำตาล ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่หาง่าย เพราะบินทั่วป่า jungle แล้ว ยังไม่เจอเลย <laughs> โอเค ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างนั้นผมก็เจอแพนด้าเอ้พวก สามสี่ ตัวพวกนั้นอยู่ มาภารกิจหลังจากนี้ก็คือผมจะไปตัดต้น jungle ให้ได้ต้นกล้ามาเยอะๆ แล้วก็กลับไปเอาเชือกมาลากแพนด้าไปที่บ้าน โอ้โหท่านผู้ชมครับ ผมตัดไม้มาจากสาม stack แล้ว ผมได้ต้นกล้าแค่สิบหกต้นเอง โอเค ก็เอาเป็นว่าเป็นจำนวนที่พอดีแล้วกันนะ ที่เหลือคือกลับไปเอาเชือกแล้วก็ลากแพนด้ากลับบ้านครับนะ ผมมีวิธีของผมอยู่ เดี๋ยวกลับไปเอาเชือกกัน เย้ถึงบ้านแล้ว ผมรู้แล้ว ผมจะเลี้ยงแพนด้าตรงไหน ตรงป่าไผ่นั่นไง <laughs> พอดีเลย เชือก เชือก เออ นี่ไงสองเส้นพอดีเลย เอ๊ะว่าแต่เท่าที่ผมสำรวจมาทั้งหมด ผมยังไม่ได้สำรวจที่ biome ทะเลทรายเลย เออ เดี๋ยวรอบนี้ลองกลับไปสำรวจได้แล้วกัน อยากรู้ไงว่าแถวนั้นมีอะไร สำรวจแต่ jungle เย่ถึง jungle แล้ว มา ขอไปสำรวจพื้นที่แถวทะเลทรายหน่อยว่ามันมีอะไรตรงนั้น เดี๋ยวซิต้องเอา Ender Chest มาพลุ อืม มีเยอะมากครับ ก่อนเปิดคลิปก็ไป craft เพิ่มมาด้วย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา craft ในคลิป เป็นทะเลทราย เอ้ย เดี๋ยวนะ หมู่บ้านเหรอ โห ใช่แน่ๆ อื้อหือ แผนที่ spoil งานว่ะ โอ้โห เป็นหมู่บ้านที่อยู่บริเวณตรง ravine แล้ว golem เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว ไปยืนอยู่บนอะไรแคคตัส เอ้า เดี๋ยว วางปุ๊บถล่มปั๊บ <laughs> สุดยอดพีระมิดอีกที่หนึ่งว่ะ มา ขอเข้าไปรูดของหน่อยแล้วกัน ดูสิ เปิดทางแล้วก็ขุดตรงนี้ โอเค แล้วก็ทำลายแป้นเหยียบซะ ส่วน ที เอ็น ที ไม่เก็บขึ้นมาแล้วกัน อืม ขี้เกียจแล้ว ดูสิ หมอลำซิ่งภาคห้า สุดยอด อืม ถือว่าของดีอยู่นะ ตอนเริ่มเกม เพชรสองก้อนว่ะ แล้วก็อาน จากนั้นคืออะไร ทอง ดีครับ ทองต้องการ ดูสิ นี่อะไร โอ้โห เกราะม้าเพชร นี่แลกกับแพนด้าสีน้ำตาลได้ไหม ที่เหลือก็คือเป็นทะเลหมดเนาะ แถวนี้ ไม่มีอะไรละ มากลับไปล่าแพนด้ากัน เอาแพนด้าที่อยู่ใกล้ประตูเนเธอร์ที่สุดก่อนแล้วกัน โอเค บริเวณแถวนี้ ตรงนั้นคือประตูมิติเนเธอร์ และตรงนี้คือแพนด้า หนึ่ง สอง สองตัว ลากกลับง่ายๆนะตรงนี้ ดูพฤติกรรมมันแป๊บหนึ่ง มันมีเหมือนตัวหนึ่งนอนเล่นนะ ใช่ไหม <laughs> จริงด้วย ตัวนี้ร่าเริงดีฮะ ถ้าผลักมันเป็นยังไง โอ้โห มันก็นอนเล่นอยู่อย่างนั้น ถ้าเอาเชือกลากมันล่ะ ชึบ ฮะ ไม่รับเชือกเหรอ อ้าว ซวยแล้วแพนด้าไม่รับเชือก หรือว่าต้องทำให้มันเชื่องก่อน อย่างเช่น เอ่อ ทำให้มันเชื่องไงดี เอาไผ่ให้มันเหรอ เป็นไงอะ อร่อยไหม แถวนี้มันก็มีแต่ป่านะ <laughs> หรือว่าต้องเอาเค้กให้มันกิน โห สุดท้ายก็ลากไม่ได้ ไอ้พวกนี้ลากไม่ได้ หรือว่าต้องไปทำเค้กให้มัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ใกล้ตอนเย็นนะนี่ ขอทดลองอะไรหน่อยแล้วกัน ทำเค้กมาสองก้อน เย่ กลับมาแล้ว ชึบ มาเค้กหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่ง ชึบ อืม พอดี เค้กสองก้อน มันจะทำให้ผมสามารถลากแพนด้ากลับมาได้ไหม นี่ทดลองเฉยๆนะ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ แค่นั้น ก็ต้องใช้วิธีดั้งเดิมของเรา มา ไอตัวร่าเริง อืม มา ขี้เล่น หน้ายิ้ม กินเค้กไป โอเค กินเค้ก มันจะทำให้ผมลากมาได้ไหม เหมือนเดิม ไม่ได้ ไหนๆก็ลากกลับบ้านไม่ได้ละ ขึ้นเรือได้ไหม ชึบ อ่ะ ขึ้นได้ โอเค โอ้โห ตัวใหญ่แต่ก็ยังขึ้นเรือได้ มากลับบ้านของเรากัน ส่วนถ้าไปถึงเนเธอร์แล้วค่อยคิดอีกทีว่าจะทำยังไง อาจจะใช้ระบบเนเธอร์ลิงก์รถราง ระยะไกลๆ ต้องไปทำรางมาเพิ่ม เยอะมาก เอาเข้าประตูเนเธอร์ได้ก่อน ชึบ ตรงนี้ขุด อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอาเดี๋ยว โดนแพนด้าได้ไง โอ้โห ตายแล้ว เดี๋ยว โห ดูท่ามันนั่งสิ นอนสบายเลย แคปรูปกัน อันตรายว่ะ มา แพนด้า เจอกันที่เนเธอร์ ตึ๊บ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  โอเค ไปละ มาที่เนเธอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดติด เอา แพนด้า โถบ้าเอ้ย บั๊กบ้าบออะไรเนี่ยทำแพนด้าตายเลย อือหือ ประตู Nether กว้างน้อยไปเหรอ สงสัยตรงนี้มันจะกว้างน้อยเกินไป ต้องขยายเพิ่มครับ โอเค ขยายเรียบร้อย มาตรงนี้หนึ่งตัวใช่ไหม ดูซิเป็นหน้าตาเป็นไง โอ้ โอเค น่าจะเป็นตัวธรรมดานะ มา จึ๊บ โอเค ผลักมันไปครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้น เออ นี่ไง โอเค โอเค ไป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 ที่มิติ Nether ถ้าติดนี่คือแบบน่าเกลียดเลย โอเค ไม่ติดครับตอนนี้ โอเค มา ปึ๊บปึ๊บ ชึบ ลากเรือแล้วก็ผลักเข้าเรือ โอเค เรียบร้อย ได้มาหนึ่งตัวแล้วครับ มากลับไปเอาอีกหนึ่งตัว โอเค เกมนี้มันมืดทุกสองนาทีครับ อืม มา ผมจับแพนด้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้มีเอกลักษณ์มากครับ มันเป็นหวัดที่เหลือคือมันเป็นตัวสุขภาพดี ผมเอาตัวนี้มาก่อน เพราะเลือดมันน้อย โอ้โอ อะไรวะเนี่ย แม่น้ำหลอกลวงเหรอ โอ้โห มาขึ้นมาแพนด้า เลือกมันเยอะครับแพนด้า hitbox ก็ใหญ่ตัวก็ใหญ่ แล้วต้องแหวกทางให้มัน โอเคมา เรียบร้อยอะจ้า ขึ้นมาเร็ว โอเค นี่ ฉันอุตส่าห์ขยายทางให้เลยนะเนี่ย กลับมาที่ Nether Link ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็ใช้มือเอา ใช้ดาบไม่ได้ครับ มัน sweeping ใส่ ชึบชึบชึบ อื้อหือ วางไม่ได้อีก วางดิ ผลักแพนด้า ผลัก ผลักแพนด้า ชึบ ให้มันขึ้นเรือ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือแค่ทำระบบ <laughs> ที่ผมทำกับ Villager ไว้ก็คือระบบไม้เหล็ก ซึ่งก็คือระบบรถรางนั่นแหละ โอเค อย่างแรกเราต้องมีรางก่อน การที่เราจะมีรางได้นั้น เราต้องมีเหล็กครับ นี่ เอามาเยอะๆเลย โอเค มาราง ชึบ ต้องการเยอะๆ โห นี่น่าจะเยอะสะใจละ กินเหล็กไปเยอะมาก ชึบ ไว้นี่นี่เลย และอีกส่วนหนึ่งก็คือรถรางนั่นเอง โอเค มา มันใช้เหล็กแค่ห้าก้อนต่อกันหนึ่งคัน โอเค สองอันก็พอ มา เรียบร้อย เตรียมตัวเสร็จ แต่เดี๋ยวก่อนต้องทดลองด้วยว่าระบบไม้เหล็กมันยังสามารถใช้ได้หรือเปล่าตอนนี้ ทำเป็นวงกลมแบบนี้ นี่ให้มันเป็นครบรอบเอาไว้ จากนั้นก็วางเรือไว้ตรงนี้ นี่คือจุดที่แพนด้ามันจะอยู่ และรถรางถูกเข็นมาใกล้กับเรือ ระบบนี้ใช้ได้ไหม ดูสิ อืม ใช้ได้แต่ช้ากว่าเดิม หรือว่าต้องมีคนไปนั่ง หรือว่าต้องมีสิ่งมีชีวิตไปนั่งอยู่ในนี้ แปลว่ายังใช้ได้อยู่ มา เริ่มจากตรงไหนดี จุดสิ้นสุดก็คือตรงนี้ เออ ตรงนี้ เลนนี้ จากนั้นก็ตรงไปยาวๆครับจังหวะนี้ โอเค ฮู้ ไกลมากคุณผู้ชมนะ นี่คือแบบรางค้ามาเยอะ คือแบบยังเหลือเท่านี้ คิดดู โอ้โห สุดยอด มาลองเทสระบบสิ ชึบ โอเค ไปได้เลยครับจังหวะนี้ จะว่าไปตอนขาออกนะ ถ้ามันใช้ประตู Nether แบบนี้ปกติ มันจะติด แล้วก็ตายแน่ๆ ผมว่าถ้าเป็นสองเลนอยู่แบบนี้ มันแพนด้ามันจะติดประตูแล้วตายครับ ต้องขยายทางให้มันก่อน มาขยายทางชึบ โอเค ตรงนี้ก็ ชึบ จากนั้นก็จุดใหม่ ปั๊บ อืม เรียบร้อย โอเค กลับไปที่ Nether แล้วก็ลากอีกตัวมาให้เสร็จ มา ชึบ ตัมปะดับปับปับปะดับปับปับ เย่เรียบร้อย อย่าขึ้นไปนะ pigman อย่าขึ้นไป โอเค ต้องเก็บก่อนครับตัวนี้ มันน่ารำคาญ อืม โอเค ได้แพนด้ามาสองตัวไปเรียบร้อย หน้าประตู เดี๋ยวรอบนี้ขอจัดการนอกประตูก่อน เพราะว่าต้องมีเรื่องให้ทำเยอะ โอเค อย่างแรกที่ต้องทำกับผมนะ นั่นก็คือรั้วที่ป่าไผ่ตรงนั้นครับ ไม่ให้แพนด้ามันปีนออกไปไหนได้ โอเค ส่วนรั้วนั้นก็จะทำจากไม้ jungle ครับตอนนี้ จึ๊บ จึ๊บ อืม ตรงนี้แหละ แล้วก็ไม้ตรงนี้ จึ๊บ จึ๊บ อืม เป็นสัญลักษณ์ขั้นเอาไว้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าทำเป็นไม้ธรรมดา มันจะ มันก็จะดูธรรมดาไป เดี๋ยวผมคิดอะไรบางอย่างออก กลับไปที่บ้านแป๊บนึง มาตรงนี้ ชึบ โอเค ทุบอันนี้ออกด้วยขวาน ถ้าทำอย่างนี้น่าจะดูดีกว่า ชึบ วางไว้ก่อนแล้วก็เร่งโตครับ เอาตัวสูงๆนะ โอ้โห ยัง ยังไม่หมดอีก มา เร่ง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  หืม เดี๋ยวนะ มันจะโตให้ไหมเนี่ย โอ้โห โอเค มา หกสิบสาม อัน ต้องโตอ่ะตอนนี้ โตเถอะ หืม เดี๋ยวนะ ทำไมไม่โตวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือเปล่า ทำไมไม่โต แค่จะปลูกต้น jungle ต้นเดียวมันต้องรอเป็นสิบปีเหรอ อ่ะ โอเค โตแล้ว ต้นเล็กนิดเดียว ชึบ อืม โอเค เท่านี้ก็ได้วะ โอ้ จากนั้นก็วางรั้วเข้าไปครับ อืม ทำเป็นเขตเอาไว้ให้สวยงาม โอเค ดูดีขึ้นเยอะ โอ้โห ว่าแต่ของรกมากตอนนี้ เอามาปลูกในนี้บ้างต้น jungle นอกจากทำเป็นรั้วแล้ว มาดูสิ มันโตได้ไหม เออ โตได้อยู่ โอ้โห แต่โตได้น่าเกลียดมาก โตได้ปกตินะต้น jungle แถวนี้ เออ ใหญ่ประมาณนี้สิ ตึ๊บตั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 บ โอเค อืม ต้องการอย่างเงี้ยแหละ มา เอาแค่ไม่กี่ต้นนี่แหละ เดี๋ยวปัญหามันจะเยอะกว่านี้ และส่วนที่เหลือก็คือทำรางเชื่อมต่อมาที่ฟาร์มไผ่ให้ได้ครับ นะ ผมจะยกพื้นให้มันสูงขึ้น แล้วก็ข้ามมาตรงนี้เลย ตึ๊บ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  อืม โอเค น่าจะได้ มาลองเสี่ยงดวงดูกัน ว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันจะเป็นยังไง ลองของดู ชึบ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  โอเค มาตรงนี้ จากนั้นก็ทุบออก อย่าให้โดนแพนด้า ทึบ ให้เรือพังอย่างเดียวพอ โอเค กลับไปที่ overworld ดูซิ แพนด้า แพนด้า แพนด้าอยู่ตรงนี้ ฮึบ ให้มันขึ้นเรือ ขึ้นเรือ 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 โอเค มา เดี๋ยวถ้ามันมาตรงนี้แล้วก็อ้อมมาตรงนี้ก็ได้ เออ ส่วนตรงนี้ อืม เดี๋ยวขอจัดการแป๊บนึง เอาเป็นว่าทำทางมาตรงนี้กัน ชึบ แล้วก็ใช้ไม้นี้วางไว้ แล้วก็อีกนิดนึง ตึ๊บ อีกบล็อกนึง ให้ครบ โอเค มาจัดการตัวนี้เสร็จ ตัวอื่นก็สบายครับ มา แล้วก็วางรถรางไปครับ ปั๊บ เซเดอร์ ชึบ เรียบร้อย โอ้โห ฝนตกอะ เสียวฟ้าผ่ามาก เอ้า วิลเลจเจอร์ เดี๋ยว <laughs> โอ้โห ไปด้วยกันเลย ตึ๊บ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  มาเรียบร้อยจ้า ถึงบ้านแล้วนะ บ้านใหม่ แล้ววิลเลเจอร์อะ โอ้โห ต้องให้มันออกครับ ตอนนี้ มาหาวิธีหาทางออกให้มัน ฮึบ ออกไปซะ step เดิม ดูสิ ฟาบ อืม ได้อยู่ โอเค เอาเป็นว่าได้ผลนะ เอ้า ลุง ขึ้นไปอีกแล้ว ดูสิ อ่า ทุบอีกรอบ อ่า ทุบตรงนี้ไม่ได้ มุมนี้ก็ไม่ได้ โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย ดูสิ เอฟ สาม บี โอ้โห ดู hitbox เรือดิ โอเค มา ถ้าไม่กด เอฟ สาม บี นี่คือ ผมจนปัญญาจริงนะเนี่ย ดูสิ ลุงคนนี้ขายอะไร จึ๊บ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  ขึ้นราคาแค่ไหน อ้าว ก็แค่ของธรรมดานี่ โอ้ ค่าที่ยังได้เลย คุณวิลเลเจอร์ครับ ออกไปเดี๋ยวนี้ครับ ออกมา ออกมา โอเค จึ๊บ มา ปิดก่อน จึ๊บ เอฟ สาม บี เย่ แพนด้าสองตัว ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะเลี้ยงแพนด้า มาผสมพันธุ์มาเลยกัน ไหนๆก็อยู่ป่าไผ่ละ มาแพนด้า จึ๊บ จึ๊บ อืม อยู่ในป่าไผ่นี้นะ โอเค เรียบร้อย โอ้โห ได้ลูกแพนด้าธรรมดา โอเค แพนด้าเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ขอไปเก็บของแล้วกัน แล้วก็เตรียมตัวตกแต่งที่นี่ให้มันดูสวยงาม มีต้น เหมือนมีต้นมะพร้าว แต่มันคือต้น jungle และส่วนที่เหลือต่อจากนี้ก็คือปลูกต้น jungle นะผมนะ ให้มันมีอยู่ตามทางทั่วไป มาขอต้นสูงๆหน่อยละกัน ให้มันให้พื้นที่แถวนี้มันดูดี โอเค แล้วก็วานบนมิวไป มาต้นสูงๆ เออ ประมาณนี้แหละกำลังดีเลย ตรงนี้ก็ต้องสูง สุดยอด มาปลูกเรื่อยๆเลย ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไหนดูผลงานสิ จะดูยังไงดีอะทีเนี้ย มันต้องดูมุมสูงใช่ไหม มาขอมุมสูงๆหน่อย มุมสูงๆดูสิ มาหาลงมา โอ้ ดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น สวยงามครับ มีต้น jungle เพิ่มขึ้นมา ผมจะทำให้หมู่บ้านที่นี่มีต้นไม้หลากหลายชนิด ตอนนี้มีต้นโอ๊กกับ jungle แล้ว เหลืออีกกี่ชนิดนะ ต้นไม้ birch ต้น spruce ต้น acacia ต้นใน Nether <laughs> โอเค บางชิ้นก็ไม่ควรเพิ่มเข้ามาในที่นี่ ก็เอาเป็นว่านะครับนะสำหรับ อี พี นี้ก็มีประมาณนี้กันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ บาย เย้